ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ມັນເປັນກຳມະພັນ.
ເອົ້າ ຂໍສະບາຍດີ FC ແດ່. ເອົ້າ ອັນນີ້ເວົ້າເລື່ອງປຶກສາດ້ານຫຼານເດີ ເພິ່ນນີ້ເດີ. ຫຼານເຈົ້ານີ້ເປັນໄດ້ຈັ່ງວ່າບໍ່ເວົ້າບໍ່ຈາເລີຍນີ້?
ແວ່ນເຮົາໄດ້ນະໃດ
ຄືແຈ້ງ
ວ່າມັນອອກສຽງຢູ່ເດ້.
ເອີ ເລື່ອງອອກສຽງນະອອກ.
ມັກເວົ້າ ມັນບໍ່ເວົ້າ.
ພໍ່ເພິ່ນເດ້ສະ ເຈົ້າລ້ຽງຈັກປີຈັ່ງໄດ້ເວົ້າ?
ໂອ້
ຢ່າເວົ້າທາງອື່ນນະ ຂ້ອຍເວົ້າອັນນີ້ຢູ່.
ເຮົາອະມັນຍັງມົວຢູ່ເຮົານະ.
ແຕ່ມັນຫາກເວົ້າຢູ່ຕະຫຼອດນະ ມັນເວົ້າບໍ່ຂອດ ໃຫຍ່ມັນເວົ້າບໍ່ຂອດຢູ່.
ຈັກປີຈັ່ງໄດ້ເວົ້າ ເຈົ້າລ້ຽງລູກ ອັນລ້ຽງພໍ່ມັນນະນະ?
ເວົ້າບໍ່ ມັນເວົ້າ ໜ້າມັນເວົ້າບໍ່ຂອດ ມັນອອກສຽງຢູ່.
ນາງຈຸນເດ້ສະ?
ຈຸນ ໂອ້ ມັນບໍ່ເປັນຫຍັງອີຈຸນ ແຕ່ບາງໜ້ານີ້ມັນເວົ້າບໍ່ຂອດ.
ນານເວົ້າບໍ່?
ນານເວົ້າ ມັນໜັກປາກ.
ເອີ
ຮັກ ເວົ້າກໍເວົ້າບໍ່ຂອດເຫັນບໍ່ນີ້.
ເອື້ອຍຮັກເພິ່ນເອົາມາ
7-8 9 ປີ ເລກສູນມັນກໍຍັງເລກຕູນ ເລກຕູນ.
ຂ້ອຍວ່າເປັນນຳກຳມະພັນຂອງອັນພໍ່ມັນ.
ເພາະວ່າມີອັນນ່າ
ອັນນີ້ມັນແຮງກວ່າ
ອັນນ່າ ຍ່າມັນ ອັນອ້າຍຍ່າ
ອັນນີ້ເພິ່ນແຈ້ງຄັກ
ບັກໃຫຍ່ ຍັງວ່າເຈົ້າເກີດປີຍັງເວົ້າບໍ່ເປັນ ຍັງເວົ້າບໍ່ອອກ.
ກໍເລີຍຊວນກັນ
ກໍເລີຍຊວນເຂົາ.
ຈັກແມ່ນຫຍັງອັນນີ້
ແຍງແວ່ນ
ສອງຄົນ.
ໂອ້ຍ ມົວ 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 ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ເຮົາເຈັບຕານີ້.
ຟັງນະ ຂ້ອຍໃຫ້ປູ່ເວົ້າໃຫ້ຟັງນີ້.
ແລ້ວມັນອອກສຽງຢູ່ເດ້ ມັນບໍ່ແມ່ນຄົນ
ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ.
ມັນບໍ່ໄດ້ກຶກດອກ ຄັນກຶກມັນກໍ ມັນອອກສຽງ ຄົນມັນບໍ່ຢາກເວົ້າ ມັນບໍ່ຢາກວ່າ.
ເຈົ້າວ່າແມ່ນບໍ່ ອັນໂລກອອຕິດ ອອສຕິກ ອັນນີ້ນະ?
ແມ່ນ
ເຈົ້າວ່າບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ມັນຍັງອອກແລ້ວນະ
ມັນຕ້ອງເວົ້າຊ້າແມ່ນບໍ່?
ນານເວົ້າ.
ມາແມ່ເມກເອີຍ. ປູ່ເຂົາວ່າບໍ່ແມ່ນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຸພາບເດ້ສະ ສຸພາບເດ້ ທ້າວສຸພາບ. ສຸພາບບໍ່ເປັນຫຍັງ ເປັນແຕ່ບັກໜ້າ. ຂ້ອຍເລື່ອງສັງເກດມັນເດີ ຢູ່ເຮືອນຄືກັນນະ ບາງເທື່ອນັ້ນມັນຍ່າງວົນໄປວົນມາ ວົນໄປວົນມາ ເພື່ອມັນຊິຄຶດຢ່າງໜຶ່ງໄດ້ນະ ພໍ່ມັນໄດ໋. ບາງເທື່ອຫັ້ນຂ້ອຍຈົນນັ້ນ ໜ້າວ່າມຶງຊິຍ່າງຫຼົບໄປຫຼົບມາເຮັດຫຍັງ ຂ້ອຍຈົນຕາລາຍໄດ້ລາງເທື່ອນະ. ຂ້ອຍວ່າເປັນນຳພໍ່ມັນ ກຳມະພັນຈາກພໍ່ມັນ.
ພໍ່ມັນກໍຍັງເວົ້າບໍ່ອອກ ໃຫຍ່ຍັງເວົ້າບໍ່ອອກ.
ໄປໂຮງຮຽນນີ້ ທາງໂຮງຮຽນວ່າ
ເປັນວ່າໃດ?
ເອົາ ເອີ້ນ ເຈົ້າເອີ້ນຊື່ມັນດູ ມັນຊິຫັນໃຫ້ເຈົ້າບໍ່?
ເມກ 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 ເມກ.
ເຈົ້າເອີ້ນເບິ່ງຫັ້ນ ຮະ ຫັ້ນເດ ມັນບໍ່ໄດ້ສົນໃຈແບບເດັກນ້ອຍ ອັນນີ້ມັນບໍ່ຮູ້ຊື່ຕົວເອງບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ? ຮະ
ເມກ
ເອີ້ນມັນກໍບໍ່ຫາ ມັນບໍ່ສົນໃຈ.
อ้าว บ่ เพิ่นจะเอาเมือมันยังย้านเลยนะ
หืม
เพิ่นจะเอาเมือมันยังย้านมันยัง
เออ บ่ใส่หัวพะฮู้ว่ะ
เออ
แต่ว่าฮู้ คันสิว่าหูหนวกมึง
เดี๋ยวว่าไปเมือมันยังบ่เมือ
เออ ไปอยู่นำปู่เบิ่งบ่
ไป ไป จะเมือ ไป ไปเมือมันไป เมือ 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 เมืออ้วน
ขี่รถมันก็ขี่รถแล้ว เขาก็จะขี่รถอยู่แล้ว
เออ เรื่องขี่
เมืออ้วนเนาะ
เออ
เมืออ้วนเนาะ เมืออ้วนบ่ เมืออ้วนเนาะ เมืออ้วน อ่า เมืออ้วนเนาะ เมืออ้วนเนาะ
ฮู้ มันฮู้เครียด ฮู้อยากได้ ฮู้อันนั้นอยู่ เออ หักเอิ้นมันบ่ขาน มันบ่หัน เอิ้นมันบ่หัน เอิ้นชื่อมันน่ะ กินหยังนี่ คายออกมาไหม กินหยังบ่
ปล่อยเพื่อน
เฮาว่าลองเอาไปเบิ่งซอยกันเบิ่งดู บางทีว่า
ปล่อยผู้อื่นบ่ปล่อย ผู้อื่นบ่ปล่อย
น้อยหลายคนอยู่เฮือนนะ ยันว่ามัน
อืม
มันปล่อยกูก็จะไปศึกษา
จะลองศึกษาเบิ่ง มื้อ
มีเด็กน้อยหลาย
ไปก็เอาไปมื้อนี้แล้วแหละ สิได้เก็บเสื้อผงเสื้อผ้าให้
เว้าอันนี้นะ อย่าเว้าของเขา
ข้าวนะ ข้าวหากิน ปกติคันป้อนนะกินข้าวนะพ่อเอ้ย เออ คันมันกินข้าวอิ่มข้าวเลย เต้านม นมนะบ่ได้กินก็ได้ แต่ว่ามันต้องได้ดูด ดูดอันเป่าก็ได้ คะแนน เออ คะแนนว่าได้ดูด
ไปลองเบิ่ง ไปหาอ้ายมันหานั่น มันหลายคนเว้า อย่าลองเว้านำเขา เมื่อลองเบิ่งจักมื้อ มื้อเขาว่า
ต้องเอาแล้วจะไปกอดไปไหว้ซื่อ
อยู่แต่นำเฮานี่
ใกล้แต่กับแม่มัน
เออ
แม่มันนี่นะมันเป็นหยัง
เอามา เอาลองมึงว่า เออ มันเวลามันพรากจากแม่แล้วมันมีความรู้สึกแล้วมันมีการพัฒนาการมันเลยนะ มันต้อง
แม่นแหละ แม่นแล้ว ข้อยก็อยากเห็นแนวนั้นแหละ
เออ มัน เออ บ่เห็นแม่แล้วมันเห็น มันเห็นอ้ายมันเนี่ย มันสัมผัสกันแล้วมันสิรู้
อันนี้มันอยู่นำแม่มัน
มันแบบว่า
โทรศัพท์ข้อยก็บ่ให้เบิ่งดนเลยเด้ บ่ให้เบิ่งเลยโทรศัพท์นะก็เบิ่งแบบ
พ่อมัน
ดำหน่อยนะ แทบจะบ่ได้เบิ่งเลยแหละ โทรศัพท์นะก็ได้
เดี๋ยวเฮามาติดตามเบิ่ง เพราะว่ามันแบบใดมันแบบใด
อันว่ามันห่างแม่มันเนี่ย บ่เห็นแม่มันสิเป็นอะไรนะ ไปลองเบิ่ง เออ
ให้พัฒนาการแบบใด
แล้วการสอนมันห่างแม่ เอา
ส่วนแม่เราก็บ่ได้ไปไส ที่ 17 18 เราก็แล้วบัดป้ามันมาเด้ เฮามาอยู่เมืองไทย มาเมืองไทย ออกมา ออกมา
ข่อยละบ่ฮู้แนวเฮ็ดละอุกใจนำมันนี่
ถ้าแม่มันไปนะ ถ้าย่ามันไปหาป้ามันก็เอามา
ถ้ามันไห้มันบ่อยู่เด้อซั่น ถ้ามันไห้บ่อยู่อีหลีเจ้าจั่งโทรหาเฮา เฮาไปเอา
ยาก โอ้ย อยู่นำกูนำกู โอ้ย ไห้ส่ำใดบ่
เออ
ไปลองเบิ่ง ของตายมื้อแล้วไปสิตายจนไห้เลยเนาะ มันเจ็บปวดอันนั้นนี่นะ เออ มันเจ็บมันไข้บ่นั่น คือไข้ก็บ่ย้าน
มา ข่อยสิไปหาเสื้อผ้าไปให้เลยซั่น
เอาเมือแล้ว เมือเดี๋ยวนี้แล้ว
เนาะ อองทงค่ะ
เอาลง
อองทงค่ะ
ไปเย็นละ
ปู่เพิ่นว่าอันนั้น ให้เอาไปส่งต่างหากเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเมือแล้ว
ออก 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 ออก
ทีแรกว่าสิให้เมือพร้อมปู่เลย ปู่ว่าแล้วจั่งให้ไปส่งต่างหากมื้อแลงก่อน
โอ้ย
ฟังเบิ่งก่อนพี่น้อง พอทวันก็บ่อยากให้ไป
เฮ็ดหยังก็ เฮ็ดหยังแม่
อ้าว พี่น้อง ปู่เราก็เมือแล้ว ว่าสิให้ปู่เอาเมือนำละบ่แล้ว <laughs> บ่ได้เมือนำปู่แล้ว ปู่บอกว่าบ่แล้วสูจั่งไปส่งนำหลังเด้อว่าซั่น อยู่นี่ก่อน คุยกับอันพ่อเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกรรมพันธุ์ว่าซั่น ปู่ว่าบ่ มันน่าจะบ่เป็นดอก อ้อ เออ แต่ว่าซั่นเด้ เบิ่งนำกันนี่นะ เอิ้นก็บ่หันเดี๋ยวนี้ ข่อยว่าเราบ่สนใจเด้อเพียง เมฆ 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 ได้ยินอยู่บ่เอิ้นนะ เมฆ เมฆ ได้ยินบ่เอิ้นนี่ หึ ได้ยินบ่ หึ เมฆ โอ้ย อยากไปแล้วนี่กะ เอาพี่น้อง บ่ได้จั่งเว้าต่ออีก